สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ลายมือแบบไหนจึงจะเรียกว่าลายมือสวย ลายมือสวยมีเส้นเป็นแบบไหน ให้ท่านดูเส้นหลักๆเหล่านี้เป็นมาตรฐานนะครับ แต่ถ้าหากท่านพบว่า เส้นลายมือของตนเองไม่เหมือนกับตัวอย่างในคลิปนี้ ก็อย่าเพิ่งคิดมาก หรือเป็นกังวลไปเลยนะครับ เพราะเส้นลายมือมีทั้งแบบลายมือสวย และลายมือที่ดีมีโชคชัย บางลายมือที่เส้นลายมืออาจมองเห็นเป็นเส้นไม่สวยงาม แต่กลับเป็นเส้นที่ดีมีโชคมีชัย มีเครื่องหมายมงคลเกิดขึ้นบนฝ่ามือ ก็ย่อมเป็นเส้นลายมือที่ดีกว่าลายมือสวยแต่เพียงอย่างเดียวจริงไหมครับ เส้นที่หนึ่งเส้นชีวิต เส้นชีวิตที่เรียกว่าสวยคือเส้นชีวิตที่มีความโค้ง ดูสบายตา มีทั้งความคมชัด ไม่มีรอยแตกขาด ไม่มีเครื่องหมายอุปสรรคใดๆมาขัดขวางทางเดิน เป็นเส้นยาวโค้งลงมาถึงฐานมือ มีอาณาเขต2 ใน 3ของฝ่ามือทั้งหมด หรืออาจมากกว่า2 ใน 3เล็กน้อย มีช่วงปลายของเส้นที่แบ่งฝ่ามือทั้งสองข้างออกเป็นขนาดพอๆกัน มีความสมดุลกันระหว่างเนินจันทร์กับเนินศุกร์ ก็จะเป็นเส้นชีวิตที่ดำเนินไปอย่างถูกต้อง ถูกทำนองคลองธรรม มีความสุขกายสบายใจ มีชีวิตที่ดำเนินไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน บางลายมืออาจแบ่งให้เนินจันทร์มีพื้นที่มากกว่า ก็ถือว่าเป็นเส้นลายมือที่สวยเช่นกัน เพียงแต่ว่าเนินจันทร์ที่กว้างกว่านั้น จะมีอิทธิพลกับเจ้าของลายมือ ในความโดดเด่นของจินตนาการ เป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์ มีความฝัน และคิดที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ นอกจากจะมีผลกับจินตนาการแล้ว ยังหมายถึงการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ มีความเกี่ยวข้องกับน้ำ เกี่ยวข้องกับความสวยงาม เป็นคนอ่อนไหว แต่มีความอ่อนหวาน ชีวิตจะเกี่ยวข้องกับความบันเทิง และความหรูหราในชีวิต แต่ถ้าหากส่วนที่เป็นเนินสุขกว้างกว่าและเด่นกว่า ก็จะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว ความรัก ความสุข ความสัมพันธ์กับคู่ครอง การใช้ชีวิต และความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดี เส้นที่2เส้นสมอง เส้นสมองที่เรียกว่าสวย ควรมีจุดเริ่มต้นร่วมกันกับเส้นชีวิต จะมีความหมายว่าเป็นเส้นสมองที่รู้จักคิดอ่าน ไม่ใช่คนดื้อรั้นหรือเอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่ ต้องเป็นเส้นสมองที่ลากยาวลงมาถึงช่วงบนของเนินจันทร์ หรือยาวลงไปถึงอาณาเขตของเนินจันทร์ ควรเป็นเส้นที่มีปลายแหลมเรียว หรือจะแตกแขนงออกเป็นสาขาก็ย่อมได้ เส้นสมองแบบนี้ หมายถึงความพยายาม ผู้มีความตั้งใจในสิ่งที่ได้คาดหวังไว้ ไม่ยอมแพ้เอาง่ายๆ ยิ่งปลายของเส้นสมองมาสิ้นสุดที่เนินจันทร์ ก็จะแสดงออกได้ว่า เป็นมือที่มีจินตนาการสูง มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัว ของผู้ที่มีความสามารถในด้านกวีหรือการขีดเขียน เส้นที่3เส้นใจ เส้นใจที่สวยจะทอดยาวมาถึงเนินพฤหัส มองเห็นเป็นเส้นที่คมชัด โค้งได้รูปสวยงาม มองดูสบายตา ไม่มีเครื่องหมายอุปสรรคไม่ติดเกาะไม่ขาดตอน ส่วนปลายของเส้นเป็นปลายแหลม หรือเป็นปลายที่แตกแขนงออกก็ถือว่าเป็นเส้นสวยเช่นกัน เพราะเป็นเส้นใจของคนรักความยุติธรรม ไม่คดโกง เป็นผู้มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน เส้นใจที่คมชัดและลึก ยังหมายถึงความมีน้ำใจของเจ้าตัวอีกด้วย เส้นที่ 4 เส้นแห่งความทะเยอทะยาน เส้นเล็กๆที่ลากขึ้นจากช่วงต้นของเส้นชีวิต ที่อยู่บนเนินพฤหัส และชี้ไปในทิศทางของนิ้วชี้ เรียกว่าเส้นทะเยอทะยาน เส้นทะเยอทะยานนี้ ให้ความหมายเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายของชีวิต ของผู้มีความทะเยอทะยานที่จะไปให้ถึงดวงดาวให้ได้ จะต้องมีความสำเร็จให้กับชีวิตให้จงได้ ลายมือที่มีเส้นทะเยอทะยานเกิดขึ้นชัดเจน มักมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตไม่น้อยกว่า2 ครั้ง เพราะเป็นผู้ที่มีความพยายาม ที่จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ เป็นเครื่องหมายของแรงผลักดันและความกระตือรือร้นของเจ้าตัว เส้นที่ 5 เส้นวาสนา เส้นวาสนาหรือเส้นโชคลาภ เป็นเส้นที่มีต้นกำเนิดจากด้านล่างของฝ่ามือเป็นส่วนมาก เส้นวาสนามีจุดหมายปลายทางไปในทิศทางของเนินเสา ที่อยู่ช่วงล่างของนิ้วกลาง เส้นวาสนาบอกถึงความสำเร็จ ความร่ำรวยจากหน้าที่การงาน และความโชคดีในหน้าที่การงานของตน หากมีเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเนินจันทร์ ก็นับว่าเป็นวาสนาที่ดีที่สุด เพราะเป็นวาสนาที่ได้คู่ครองที่ดี บุตรหลานเป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอน มีครอบครัวคอยสนับสนุน ให้มีความสำเร็จได้อย่างราบรื่น มีเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายให้การสนับสนุนให้มีความก้าวหน้า ยิ่งเป็นเส้นวาสนาที่มีเครื่องหมายของความสำเร็จส่งเสริมมาตลอดทาง ก็ยิ่งจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ถ้าหากเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากช่วงล่างของฐานมือ เป็นเส้นตรงลากขึ้นไป หรือเกิดจากช่วงกลางของเส้นชีวิต ลากขึ้นไปในทิศทางของเนินเสา หรือเกิดขึ้นมาลอยๆจากศูนย์กลางของฝ่ามือ เส้นวาสนาทั้งสามแบบนี้ เป็นวาสนาที่ต้องออกแรง ต้องทำงานหนัก ต้องเสียเหงื่อจึงจะได้สิ่งนั้นมาครอบครอง เป็นวาสนาที่ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ไม่มีความฟลุก ไม่ถูกหวยรวยเบอร์ แต่จะเป็นความสำเร็จที่ได้มาจากสองมือ และหนึ่งมันสมองของตนเองโดยแท้เส้นที่ 6 เส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์บอกถึงความมีชื่อเสียง ความเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ผู้มีคนนิยมชมชอบ บอกถึงความสุขที่ได้จากความสำเร็จ และความสุขที่ได้จากครอบครัว อีกทั้งยังบอกถึงบุญบารมีที่มีติดตัวมา หรือที่ได้สะสมมาเส้นที่ 7 เส้นพุทธ เส้นพุทธควรจะมีความยาวไปถึงเนินพุทธ จึงจะถือว่าเป็นเส้นที่สวย เส้นพุทธสามารถเกิดได้จากเส้นชีวิต เส้นสมอง หรือจากเส้นใจ เส้นพุทธที่สวยจะไม่มีรอยตำหนิ หรือรอยแตกขาดใดๆ เป็นเส้นที่แสดงถึงความสุข และสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง รวมไปถึงฐานะการเงิน ฐานะทางเศรษฐกิจที่คล่องตัว แต่ถ้าหากเส้นพุทธไม่สมบูรณ์ ก็จะหมายถึงความเจ็บป่วย หมายถึงโรคภัยเกี่ยวกับสายตา โรคภูมิแพ้ หรือหมายถึงการเงินขัดข้อง การเงินฝืดเคือง หรือผลของการลงทุนไม่เป็นไปตามคาดหวัง เป็นวิกฤตการเงินที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เส้นที่ 8 เส้นหลักทรัพย์ เส้นสุดท้ายที่บอกว่าลายมือสวยคือเส้นหลักทรัพย์ หรือเส้นขุมทรัพย์ เป็นเส้นที่แยกออกจากช่วงปลายของเส้นชีวิต เป็นเหมือนบ่วงที่เกิดขึ้นบนเนินศุกร์ หรือเนินจันทร์ เป็นจุดสะสมทรัพย์ที่บอกให้รู้ว่า เป็นลายมือของผู้มีกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของบ้านเรือน หรือเจ้าของที่ดิน ทั้งแบบสังหาและอสังหาริมทรัพย์ หากปรากฏเห็นว่ามีเส้นหลักทรัพย์เกิดขึ้นบนฝ่ามือ ก็ย่อมเป็นมือที่เป็นเจ้าของสิ่งของมีค่า ไม่สิ่งใดก็สิ่งหนึ่ง หรืออาจมีพร้อมกันทุกสิ่งอย่าง ก็หวังว่าจะถูกใจท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ลายมือของท่านสวยมากหรือสวยน้อย หรือสวยที่สุด ก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม